สวัสดีครับพบกับช่องแฮกแปดสิบสี่ นะฮะ วันนี้ก็เอา อ่าเป็นอะไรที่มาเตรียมไว้ จะทำ รถในอนาคตนะฮะแต่รถยังไม่มี เลย ซื้อเตรียมมาลงอะไรอะไรก็เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ชุดนี้ก็ ก็จะทำสีนะฮะจะทำสีใหม่ เพราะว่าสีมันก็ลอกล่อน นะก่อนที่จะไปดู ตัวน้ำยา ไอ้ลอกสีนะครับผมก็มีอะไรดีๆมาแนะนำนะฮะ นี่เลย ตัวนี้เป็นโซ่ ดี เอ ดี นะฮะ ดี เอ ดี แท้ คุณภาพสูงนะถ้าใครอยากได้อยากใช้ ไปหาซื้อเอานะฮะตามร้าน หรือใน Lazada Shopee เขาไม่ได้สนับสนุนครับผมเอามาบอกเฉยๆ แต่ถ้า ดี เอ ดี อยากสนับสนุนช่อง หรือจะส่งของมาให้รีวิว ก็ ยินดีนะครับอ่า นี่เลยโซ่ ดี เอ ดี อ่า ดีดีไม่ดี รถออกจากศูนย์เป็นโซ่ ดี เอ ดี ข้อบางคุณว่าทนแค่ไหน อ่า ลองดูแล้วกันนะฮะไปหาซื้อราคาไม่แพง ซื้อเป็นชุดก็ไม่แพงนะฮะ ชุดหนึ่งไม่ถึงสี่ร้อยบาทนะฮะใช้โคตรทน นะบอกเลย โซ่ของ โซ่สเตอร์ของ ดี เอ ดี นี่โคตรทน นะ มา เรามาเข้าเรื่องกันต่อนะ อ่า ผมใช้ตัวนี้นะครับเป็นสเปรย์ อ่าของ bosny นะฮะ อ่า ตัวนี้ใน Lazada อ๋อตัวนี้ผมสั่งใน Shopee จะถูกกว่า ถูกกว่าประมาณห้าบาทสิบบาท นะ แต่ Shopee ใส่ โค้ดอ่าส่วนลดส่วนส่งค่าส่งแล้วอ่า Shopee จะถูกกว่านะครับตัวนี้ผมซื้อมา พร้อมส่ง อ่าเจ็ดสิบบาทนะครับ อ่าครับแล้วแต่ร้านบางร้านก็ขายอยู่ที่เก้าสิบ เก้าสิบเก้าบาทหก สิบ แปดบาทอะไรอย่างนี้อ่ะมีนะครับ ก็ถ้าใครมี เก็บคอย เก็บไอ้อ่าคอย ไว้เป็นส่วนลดเยอะก็จะได้ส่วนลดเยอะอ่าใช้ดีนะครับ ตัวนี้ ขนาดสี่ร้อยมิลลิลิตรอ่าถือว่าใช้ดีนะครับ อ่าอันนี้ ตัวนี้มันลอกไว้นานแล้วตัวนี้ตัวนี้ผมใช้ อ่า ใช้น้ำยาอ่า ตัวนี้มันใช้เป็นน้ำ ลิตรละ ตอนนั้นผมละสั่งมาประมาณลิตรละหนึ่งหนึ่งร้อยบาท ก็โอเคแต่ว่าเปลืองมาไม่เหมาะ ไม่ค่อยเหมาะนะครับ ถ้าใครมีถังใหญ่ๆแล้วสั่ง เป็นสิบยี่สิบลิตรอ่ะ ก็เหมือนเหมือนไอ้เขา เขาไอ้ลอกสีอะไรที่เป็นน้ำยาอ่ะอย่างนั้นโอเคนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ใช้ให้ดูนะครับแต่จะแนะนำวิธีใช้นะครับ อ่า ออกง่ายนะครับแต่ บางอ่า ถ้าพ่นแล้วเนี่ย เวลาเราพ่น เราพ่นให้ทั่ว ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งนาที นะครับหนึ่งถึงสองนาทีพอแล้วก็ใช้แปรงหรือใช้อะไร ค่อยๆลูบหรือใช้ผ้าเลยก็ได้นะผมใช้ผ้าลูบออก ก็ออกง่ายเลยออกมาเป็นแผ่นเลย อ่าอย่าทิ้งนะครับ พ่นแล้วอย่าทิ้งไว้ให้ตัวน้ำยาเขาแห้งนะ พอมันแห้งแล้วเหมือนสีมัน มันยังเกาะอยู่ อันนี้ ก็คือ มันก็ยังพอมีให้เห็นอยู่บางส่วน ที่มันเหลือคราบนะครับเนี่ยเนี่ย ผมไม่ทราบว่าจะเห็นหรือเปล่าคราบเนื้อสีนะครับไอ้ที่ดำๆนี่ไม่ใช่นะครับ มันเป็น อ่าคราบขี้เกลือนะฮะที่สีมันร่อน อ่า มันจะมีอยู่ อ่ะผมอันนี้ผมใช้กระดาษทรายขัดรูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ผมใช้เบอร์ร้อยยี่สิบลูบอ่ะรูปบางๆในส่วนที่น้ำยามัน อ่าพ่นรอบสุดท้ายอ่ะ บริเวณนี้ แถวเนี้ยก็คือผมพ่นทั่ว ทิ้งไว้ประมาณสองนาทีแล้วผมก็ใช้ผ้าลูบออกก็ เนื้อสีนี่ก็คือหลุดออกหมดเลยนะครับ แต่มันมันจะมีเหลือคราบบริเวณนี้เพราะว่าเนื้อสีเขามันค่อนข้างหนา เพราะว่าเขาต้องอ่า เขาเรียกว่า กบรอยนี่ กบรอยบริเวณนี้เขา พ่นสีมาเนี่ยเขาทำสีมาเนี่ย ของอันอันนี้โช้คแท้ติดรถนะครับ ของเว็บร้อย อ่าเราจะไม่เห็นรอยเจียของเขารอยเก็บงานของเขาเนี่ยมันจะไม่ มันจะไม่มีเลยสีเขามันค่อนข้างหนาบริเวณนี้ นี่โดยเฉพาะนี่เนี่ยรอยที่เขา เก็บงานเนี่ยก็คือมันคือ เราจะไม่เห็นเลยนะครับสี อ่าไปดูโชคติดรถของเราตอนนี้ได้เลยนะครับถ้าใคร อ่าสงสัย มันจะไม่เห็นบริเวณเนี่ยเห็นไหมรอยเจีย เนี่ย พวกเนี้ยรอยเจียเก็บงานพวกนี้ แต่ถ้าใครเอาจากทำสีใหม่แล้ว อยากให้เนียบๆเอากระดาษทราย หรือใช้ตะไบเก็บงานก่อนนะครับ ใช้ตะไบเก็บงานก่อน รูปรูปไม่ต้องแรงนะครับหลังจากนั้นใช้ กระดาษทรายประมาณเบอร์แปดร้อยขึ้นไป เบอร์แปดร้อยเบอร์พันเบอร์พันห้าเก็บเรียบๆอ่ามันก็จะสวยนะครับแต่ว่าก็ต้อง อ่าสำหรับคนว่างนะคนมีความพยายามกระดาษทรายก็ใช้ของดีๆหน่อย นะ เดี๋ยววันหลังเอ่อเดี๋ยวผม ผมไม่รู้ว่าแถวบ้านผมมันมีไหมยี่ห้อ ที่ผมเคยใช้ประจำอะ ตัวนั้นใช้ดีแต่ว่าราคา ราคาเท่าตัวจากปกติแผ่นละสิบบาทแผ่นตัวนั้นก็ อ่ายี่สิบถึงยี่สิบห้าบาทต่อแผ่นนะฮะแต่ว่าใช้ดี อันนี้ผมใช้กระดาษทรายถูกๆสิบ สิบแผ่นยี่สิบบาทอ่ะ เออ อ่าอ่าสิบเออสิบแผ่นยี่สิบบาทนะ ตกแผ่นละสองบาทนะ กระดาษทรายน้ำแต่โดนแต่โดนน้ำแล้วอ่า เม็ดทรายหลุดออกหมด อันนี้ก็คือขัดแห้ง ก็จะประมาณนี้นะครับอ่า ก็ถือว่า ตัวนี้ ผม พ่นอยู่ประมาณ สองสามรอบ ไม่ได้พ่นเยอะนะครับเอาแค่ให้ทั่วชิ้นงานก็พอนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากนะฮะ อ่า แต่อย่าให้โดนมือหรือกระเด็นเข้าตานะครับ ต้องรีบไปล้างนะครับ มัน มันเป็นคล้ายๆกรดนะครับอ่ากัดแสบนะฮะพวกนี้ระวังโดยโดยเฉพาะเข้าตา อ่า ก็ลองซื้อมาใช้ดูก็ได้ถ้าสำหรับคนที่ อ่าเขาเรียกไง ชิ้นงานขนาดเล็กแล้วไม่ไม่อยากใช้เป็นแบบอ่าเจล ที่มันเป็นกระป๋องใหญ่ก็ถ้าเป็นเจลก็ราคา หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลหนึ่งลิตรเนี่ยผมจำไม่ได้ก็ประมาณ ร้อยสามสิบ ร้อยสี่สิบบาทนะครับ อ่ามันขึ้นอยู่กับชิ้นงานของเราด้วย ถ้าเป็นตัวโครงรถนะครับถ้าเป็นตัวโครงรถ อ่าสวิงอาร์มเนี่ยอะไรพวกนี้ที่เขามัน เป็น วัสดุที่เป็นเหล็กนะสำหรับ ทำมอเตอร์ไซค์เนี่ย ผมแนะนำให้เป็นเจล จะดีกว่าจะคุ้มค่ากว่าแล้วก็ มีประสิทธิภาพในการ ลอกสีได้ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวนั้นตัวตัวที่เป็นเจลมันจะแรงกว่าตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ รองลงมานะครับ ผมจำไม่ได้น่าจะ ต่ำกว่ากันเบอร์หนึ่งอ่ะเอาอะไรประมาณนี้นะครับที่ ที่ผมศึกษามาคร่าวๆนะครับ ตัวนั้นมันจะเป็นอะไรขึ้นหน้าด้วยอะไรเป็นเป็นเป็นหกร้อยหรืออะไรหกร้อยหรือห้าร้อยนี่แหละ และตัวนี้มันจะน้อย เบอร์มันจะน้อยลง ก็คือประสิทธิภาพมันจะสู้ตัวนั้นไม่ได้แต่ว่ามันเหมาะสำหรับ ไอ้ คนอยากทำเองแล้วก็ ใช้หมดก็พอแล้วก็งบประหยัดนะครับอย่างทำโชคทำดุมเนี่ย โอเคเลย อ่ะดุมหนึ่งคู่ โชคหนึ่งคู่ผมว่าใช้สเปรย์ตัวอ่าตัวนี้ ผมว่าดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าใครทำเป็น จะทำสีโครงรถใหม่จะอยากลอกสีผมแนะนำให้เป็น ตัวเจล ของ ที โอ เอ นะ ตัวนั้นก็ได้ถูกดีนะครับอ่าแล้ว ไอ้ที่เป็นแบบเป็นน้ำผมไม่แนะนำนะครับ ผมมองว่ามันเปลือง เทนิดเดียว หมดแล้วนะครับลิตรหนึ่งลิตรหนึ่งผมล้างดุมได้ตัวเดียวเนี่ย ยังไม่สะอาดดีซะด้วยซ้ำ นะยังมีเหลือคราบบริเวณ รูของซี่ลวดเนี่ย สียังออกไม่หมดเลยนะครับ อ่าผม ผมลอกได้น่าจะสองตัวนี่แหละ ดุมหน้ากับดุมหลังแต่ยังไม่สะอาดดีนะ ได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่ามันต้อง เอาง่ายมันเปลืองครับ อ่า อ่าลองไปหาซื้อดู ก็ดีมันลอกไว้แล้วชุดนี้เลยไม่ได้ทำให้ดู อ่าไม่ได้เอามือถือไปด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนนี้ตอนไอ้ทำการลอกสี นะ เดี๋ยว สีผมมาครบยังไงเดี๋ยวผมจะ ทำสีให้ดูก็จะเป็นสีบอลอ่าคิดว่า เบื้องต้นอ่ะผมจะยังยังไม่เคลือบแลกเกอร์ ก็คือจะให้สีมันเซ็ตตัวดี อ่าถ้าไม่ทำสีบอลเงิน ก็คือสีเดิมเขาแหละ บอลเงินประกาย ถ้าไม่บอลเงินประกายก็จะอัพขึ้นเป็นสี ไอ้ไทเทเนียมน้ำตาลไหมก็คือสีสีที่มันเป็นสีล้อแม็กอะ ที อี สามเจ็ดอะ เออ อืม อ่ะ ให้ดู นะก็จะประมาณนี้เอามาพูดคุย กันนะฮะ ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทางช่องช่างแฮกแปดสิบสี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ